นี่กูจะเอียงคอทำไม สวัสดีครับผม P gaseio วันนี้เราต่อจาก part ที่แล้ว ถ้าเสียงผมมึนๆก็ไม่ต้องใส่หรอกผมไปดื่มมานิดหน่อย part ที่แล้วโดนกระสือไป ใจกูลอยอยู่ไหนตอนไหนเลย ยังไม่เรียกขวัญกลับมาเลย เดินไปไหนวะ อันนี้กูเดินย้อนปะเนี่ย ไม่น่าใช่มั้ง โอ้ my god ไปสวดที่อะไรวะ หนี หนี หนีเฮียอะไรอะ
ชิบหายแล้ว
หนีอะไรอะน้อง มึงบอกกูก่อนดิ ปิดไฟเผื่อมันไม่เห็น ไม่กูไม่มีตะปู อยู่ไหนอะ ทางไปอะ อย่ายุ่งกับกู เฮ้ยสัตว์ไม่เอางี้ดิ ตามมาไหมวะ โอ้ไม่ตาม โอเค สะพานถล่มปะเนี่ย ไอสัตว์ดูทรงละ ทำไมไกลจังวะ อุ้ยสัตว์เฮียวิ่งดิ มึงเร็วได้แค่นี้อะตีมน้อง เออกูหนีอยู่เนี่ย มึงเห็นกูทำอะไรเนี่ย ใครวะหน้าข้างหน้า โอ้โห ตัวยังใหญ่เลยสัตว์ อืม เรียบร้อย หลับ อ้อตกสะพานไปมาฟื้นในบ้านใครเลยเนี่ย
ฮะมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ย
เออ กูก็อยากรู้เหมือนมึงนั่นแหละ
กี้อยู่ที่ทุ่งนา อยู่เลยไม่ใช่เหรอวะ
เออ มึงมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย อะไรเนี่ย ครูสมัย นางเอกดัง บัวคลี จิระ จิ จิตรานนท์เหรอ จิตรานนท์ ไม่รู้ว่ะ ช่างแม่งแล้วกัน แมรี่เจนเหรอ ทำไมตัวคิวกดไม่ติด โอเค อันนี้อะไรอ่ะ นั่นใครวะน่ะ เป็นนาง น่าจะนางเอกไอ้นี้แน่เลย ที่ที่ลำ เราไม่รีบเดินสำรวจเลย เอ้ยสัตว์ตกใจเหี้ยได้แดง แม่เย็ด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรร่วง เบาเบาเบา เก็บได้ปะไม่ได้ มืดจังวะ เปิดไฟมั่งนะบ้านมึงเนี่ย แต่ของเก่าอ่ะ โอ้โหย โอ้ย โอ้ย เบา เบาหน่อย โอ้ยเย็ดแม่ มึงจะดูทำไมวะไอติมมึงออกมาดิ สัตว์ หัวเราะทำแม่งกูตบปากเลย อ๋อ ดูอีกรอบมีอะไรไหม มีอะไรปะ เฮ้ย เบาเบาเบา เบาอยู่เบาอยู่ สยามราม นางรำตายสยอง อันนี้อะไรวะ อ๋อ อันนี้ที่เดิมนี่ ฮะ แล้วเราต้องไปไหนวะ ข้างล่างเหรอ กูถามมึงหน่อยนะเกมมึงจะมืดไปไหนวะ กูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย นอกบ้านนะ
โอ้ย ไปกันได้หรือยังจ๊ะน้องราตรี ยุงกัดจะแย่อยู่แล้ว มาทำไมก็ไม่รู้ งมงายไม่เข้าเรื่องอ่ะน้องเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
งมงายอะไรกันล่ะพี่มิ่ง พี่นี่ปากเสียแบบนี้
เอ้า
เดี๋ยวท่านก็โกรธเอาหรอกรู้ไหม
อืม
ย่าฉันบอกมาว่าศาลเนี้ยท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ใครมาบนบานไว้ก็ได้ตามที่ขอทุกรายเลย
แต่พี่ว่าน้องเอาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันดูมีสาระกว่านี้ดีไหม แบบประจบพ่อครู หรือไปซ้อมรำเหมือนธิดาไม่ดีกว่าหรอ
โอ๊ยพี่ อย่าพูดถึงชื่ออีนั่นได้ไหม
เอ้า
เอาเออ
ได้ยินแล้วหงุดหงิดจริงๆเลย อีนั่นไม่เห็นจะดีกว่าฉันตรงไหน
เอาก็ใจเย็น
ฉันละแปลกใจกับครูจริงๆ แล้วก็อีพี่บัวอีกคน หน้านี่อย่างกับยายแก่
เอา
คอยดูนะ ถ้าฉันได้เป็นตัวนางเอกแทนมันเมื่อไหร่ จะให้แก้ผ้ารำถวาย ฉันก็ยอม สาธุ หึ แล้วฉันก็จะเชิดใส่มันให้สะใจไปเลย
ไปกันใหญ่อะ
เออ กลับก็กลับ
อ่ะ
ที่หลังไม่ต้องตามมาเลยนะ
เหมือนผู้ชายจะพูดอะไรวะไม่ได้ยินเสียงเลย เฮ้ยติมหนอติม เดินก้มหน้าไม่ใช่อะไรนะครับ มองไม่เห็นทาง อย่างที่สองกลัว กูก้มหน้าเดินแม่งเลย นั่นมันจะไกลไปปะวะวิ่งดิ ขวาร้ายซ้ายดี อ่า โอ้ย อีเหี้ย มึงหัว เดี๋ยวกูตบชฎาหลุดเลยโอ้โหโอ้ย มีตู้อีกแล้วมีตู้อีกแล้ว โอ้มันเดินมาแล้วไปยังวะ เสียงมันยังอยู่ใกล้อยู่เลยอะ โอเคไม่ได้ยินละ โอ้ my god นี่กูจะเอียงคอทำไม ออกไปอย่ามายุ่งกับกู อี ออกไป เอาเฮ้ย อย่ามายุ่งกับกู เทียนเทียนตามเทียนไป แอบก่อน ใจกูจะวาย กูอยู่ในนี้ทั้งวันเลยได้ไหม ได้ยินเสียงดนตรีไทยอ่ะอยู่ใกล้ๆแน่เลย โอเคไปละน่าจะไปอ่ะ โอ้ my god my god มึงช่วยช่วยเดินไปตรงอื่นบ้างได้ไหมกูไม่ไหวละ มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ โอเค น่าจะไปแล้วแล้วมั้ง มึงอย่าเพิ่งกระพริบดิ กูได้ยินเสียง วิ่ง ตู้ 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 กูวิ่งไม่เอาทรงละ วิ่งวิ่งวิ่งไม่สน ต้องหากุญแจวะ อืมค่อยอ่าน กูต้องอะไร หนี อ่าน quest ก่อน นาฏศิลป์ไทย อืม เข้าตู้ก่อนเลย ปลอดภัย แง้มดูดิ มีอะไรให้ดู
ลาตรี ลาตรี ได้ข่าวได้ยัง
ข่าวไหน
นางบัวมันหายตัวไปไหนไม่รู้ เขาว่ามันหนีตามผัวมันไปหางานทำที่กรุงเทพ ครูยังหาคนมาเป็นตัวนางเอกแทนมันไม่ได้เลย อีกไม่กี่วันก็จะวันงานแล้ว
จริงเหรอพี่
จริง
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริง
เออ เออว่ะของจริงเห็นผลทันตาเลย
อืม ของจริง
ตำแหน่งว่างแบบนี้ จะมีใครมาเสียบแทนได้เหรอนอกจากน้องราตรีสุดสวยของพี่
ๆ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่มิ่ง ใครเป็นของพี่กัน
เอา
อย่างฉันสวยขนาดนี้
เอา
ฉันไม่มองพี่หรอกหึ
เอา
แหวะ
จบ
เออ จำไว้นะ แล้วอย่ามาง้อพี่แล้วกัน
จบเลยแบบนี้ ไม่แล้วคือ มึงให้กูทำอะไรเนี่ย อ่า เราได้กุญแจเรือน ออกห้องกูว่ามีแน่ กูไม่สนแล้วกูวิ่ง ติดติดกูติดทางไหน มึงใครเนี่ย มึงไปดิ จุก จุก มึง เหยียดแม่มกูหาทางออกไม่เจออืมภาษาถิ่นลุด ใส่ดิ ไป อ่ะ มีอะไรดูแวะดูก่อน
ครูแบบนี้หมายความว่ายังไงทำไมธิดาถึงได้เป็นนางเอกแทนพี่บัวล่ะ พี่บัวออกไปแล้วตำแหน่งก็ควรจะตกเป็นของหนูสิ หนูหน้าตาสวยกว่ารำดีกว่าธิดาตั้งเยอะทำไมเลือกยายนั่นเป็นนางเอก แบบนี้ลำเอียงชัด
ไม่ต้องโวยวายเลยราตรีนี่มันไม่เกี่ยวกับลำเอียงอะไรทั้งนั้น
เกิดอาการไม่พอใจ
ครูตัดสินใจดีแล้วครูถึงเลือก ครูเลือกตามที่มันควรจะเป็นไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังอะไรทั้งนั้นแหละ
ๆไม่พ่อครูลำเอียง
เอ็งยังมาคืนเสียงกับครูนาราตรี
อ๋อ
เอ็งเคยสำเนียกตัวเองบ้างไหมเอาแต่คิดว่าตัวเองสวยแล้วเก่งแล้วลอยชายไปวันๆถ้าเอ็งยังทำตัวแบบนี้ไม่ขยันฝึกซ้อมแบบธิดาเอ็งก็จะไม่มีวันที่จะได้บทอะไรดีๆไปตลอดชีวิตของเอ็งนั่นแหละ
หาทางออกแล้วนี่ไม่ใช่ทางออกเหรอ เมื่อไหร่จะเจอจุดเซฟวะเนี่ย เล่นวันละนิดวันละหน่อย จิตแจ่มใสพอละ โอเค มึงคงไม่ได้อยู่ห้องนี้ใช่ไหม กูได้ยินเสียงมึงนะ ไม่มีตะปูอ่ะ อยากได้ตะปู เดินหาของ โอ้โห เหี้ยห้องโคตรเยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงเหี้ยอะไร นี่ห้องเครื่องดนตรีไทย เย้ย นึกจะโผล่ก็โผล่มา โอเค อุ๊ย เมื่อกี้เสียงมึงหายแล้วไม่ใช่วะ อย่าไป กูไปไหนล่ะ กูขอไปเหอะ กูอยู่ไม่ไหว โอ้โห กูรู้แล้วว่าต้องหาทางออก ทำไมมันมืดจังวะ โอ้ผมมองไม่เห็นทางเลยว่ะคุณผู้ชม จี ดี เอ เจ็ดแม่ หุ่น กูวิ่งละไอ้เหี้ย เออ กูวิ่งอยู่ มึงเห็นกูทำอะไรล่ะ พูดเซไปกูเหอะ กูไม่ไหวแล้ว เปิด วิ่ง วิ่งวิ่งไปไหน กูแอบก่อน โอเค ไม่น่ามีอะไรละ อ้าว จะเป็นลมตาย กลับไม่ได้ หุ่น ปรับ ชี้ไปไหนวะ อ่า ให้ชี้ไปไหนอะ ชี้ไปฝั่งนู้นเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่น่าใช่ ชี้รูป ไม่ใช่ ชี้หุ่นอีกตัว ไม่ใช่ เอ่อ ชี้มาห้องอีกฝั่งหนึ่ง มันไม่มีที่ไปอ่ะ เอ่อ ไม่ได้ชี้หุ่นอีกตัว ทำไงวะ ประตูก็เปิดไม่ได้ น่าจะชี้ ชี้ตู้เหรอ อ่า ใช่จริงด้วย อันนี้เราก็ไปตู้ข้างหน้า เย้ ตู้ไปไหนก็ได้ มีตู้ข้างบน ถ้าชี้อันนี้ น่าจะไปตรงนู้น ใช่ปะวะ ใช่ โอเค น่าจะถูกทางแล้วล่ะ เฮ้ยช่องแคบ เฮ้ย แม่งยิ่งกว่าเขาวงกต ลำสวยเลยนะมึงไอ้สัตว์ ทำกูตกใจไม่รู้กี่รอบ ควย เดี๋ยวกูโบก มาเต็ม น่าจะต้องไปทางที่มันอยู่อะ มึงมาเหอะ อะไรของมึง ใจกูแกร่งละ จุดหนึ่งเนี่ย ที่เขาเรียกว่าฮึดเนี่ย กูฮึดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ก่อนฮึด กูเซฟก่อน กูจะเอาไว้จบใน part ของมึงเนี่ย อีราตรี ใช่ปะวะ มันชื่อราตรีปะวะ ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยผมไม่มี ประตู ไม่ใช่ประตูตะปู ตะปูที่ต้องทิ่มมันอะ หาจากไหนวะ อันนี้ห้องเฮียอะไรเนี่ย โอ้ เลือด กูจะเป็นลม ตัดโซ่ โอ้เจ็บเจ็บไม่หันมาตกใจ โซ่ โซ่ มีให้แอบแล้วผมไม่ชอบเลย เมื่อไหร่จะหลุดเนื้อเรื่องมึงวะ เอ่อ มีห้องอื่นให้สำรวจอีกปะวะ โอเค กลับไม่ได้ แสดงว่าแถห้องแถวนี้แหละ ต้องหาของแอบตามมุม แม่งก็ไม่เจอตะปูเลยนะ ชิดมุมไปเรื่อยๆเผื่อเจอ แล้วเลื่อยอยู่ไหนวะ เลื่อยเลื่อยไม่มี เอ้ย อันนี้รูอะไรอ่ะ อ้าวดูไม่ได้ด้วย โอ้ย คิดสิคิด ไอ้เชี่ยใช่กูวน เอ้ยนี่ไงได้มาแล้ว มึง มึงมา มึงมา ฟันคอแม่งไอ้เหี้ย มึงมาจริง เลื่อย เลื่อยติม ติม มาดิ มึงมาดิ กูสู้อ่ะ ตัวอีกูจะพังแล้วน้อง โซ่มขาดดิ เดี๋ยว เอ้า ไปไหนแล้ววะ แป๊บนึง ทำไมโซ่ไม่ขาดวะ โอ้โห เลื่อยโคตรนานอันนึง มันมาแล้ว อืม มึงมาดิ ตบแม่งเหรอ เอาเอา อุ้ย แดกยาก่อน เลื่อยติม กูเจอมึงจนกูจะไม่กลัวอยู่แล้วเนี่ย โห อันนึงเลื่อยโคตรนาน เออ กูตัดแล้ว กุญแจ เฮ้ย พากูออกจากบ้านอีนี่ที กูไม่ไหวแล้ว สดก่อน เสียงเหี้ยอะไรมึงรีบเปิดดิ ไม่มีอะไรเลย เปิดไฟไม่ได้ ประตูเปิดไม่ได้ เอ้ามันทางเดิมนี่ เอาไม่ใช่ เมื่อกี้อะทางช่องแคบทางเดิม โอเค รู้สึกมันเหมือนวนๆจังวะ ไม่วนละไอ้เหี้ยมีด้ายแดงมา โอ้โห อุ้ย ไอสัตว์เอ้ย มียืนทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่ไหวละ part นี้ผมขอจบไว้ตอนนี้ก่อน ไม่ไหวจริง เฮ้ย ไว้เจอกันนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย